ราชันม้าจากเผ่าพันธุ์เฮรักเฮราเคสผู้ปกครองแอเรียที่แปด ราชันม้าเนี่ยผมก็มีการเล่าไปแล้วบ้างนะครับในคลิป full course ของโทริโกะเอาจริงตอนมาเขียนสคริปต์เนี่ยก็แอบมึนๆอยู่เหมือนกันโดยเธอเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตในเผ่าพันธุ์เฮรักที่มีอายุนับหมื่นปีเจ้าตัวเนี่ยอาศัยอยู่ที่หุบเขาราชันใกล้ๆกับต้นแอร์ยักษ์ครับพร้อมกับลูกหลานเพราะว่าเธอกับลูกหลานเนี่ยต้องกินอากาศเป็นอาหารครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เธอคลอดลูกที่ต้องมีการรับอากาศอย่างมหาศาลเข้าไปแต่โชคร้ายครับทุกครั้งที่ต้นแอร์ยักษ์เนี่ยออกผลพวกบลูไนโตเนี่ยมักจะมาชิงไปก่อนทำให้เธอเนี่ยอดกินอาหารจากแอร์เนี่ยมาหลายพันปีแล้วและลูกในท้องเนี่ยก็ไม่ได้คลอดสักทีจริงๆแล้วเนี่ยเฮราเคสเนี่ยเธอแข็งแกร่งมากครับเพราะมีขนาดความสูงมากถึง สองหมื่น เมตรหนักได้ถึงสองล้านล้านตันและความยาว หกพันสองร้อย แต่เธอเนี่ยมีความห่วงใยต่อสภาพแวดล้อมครับทำให้เธอเนี่ยไม่สู้กับพวกไนโตรที่มาแย่งลูกแอร์ไปเพราะในการต่อสู้เนี่ยเฮราเคสจะต้องใช้อากาศจำนวนมากถ้าหากว่าเธอเนี่ยหายใจเข้าทีนึงเนี่ยทวีปทั้งทวีปของเธอเนี่ยคงไม่มีอากาศและทุกคนก็ตายหมดรวมถึงลูกเธอด้วยทำให้เฮราเคสเนี่ยได้จะเฝ้ารอโอกาสที่จะได้กินแอร์ผลสุกที่ร่วงจากต้นจนกระทั่งการมาถึงของพวกโคมัตสึที่ปรุงแอร์ให้สุก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเราก็เลยได้เห็นพลังปอดอันมหาศาลของเฮราเคสที่ใช้ในการสูดอากาศมากกว่า ห้า ล้านล้านล้านตันในการคลอดลูกของเธอตัวล่าสุดซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้เธอรู้สึกขอบคุณพวกโทริโกะมากๆแม้ว่าตอนแรกเนี่ยเธอจะไม่ค่อยชอบพวกเขามากนักนอกจากปอดที่แข็งแรงในการสูดอากาศเข้าไปแล้วเฮราเคสเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการหายใจออกเป็นอากาศแรงดันสูงครับและก็มีก๊าซพิษออกมาด้วยซึ่งความแรงนี่เนี่ยมันสามารถทำให้พื้นดินเนี่ยทะลุไปอีกฝั่งของโลกได้เลยครับนอกจากพลังในการหายใจเท้าของเธอเนี่ยก็สามารถทำให้พืชเกิดหรือตายได้อีกด้วยถ้าหากว่าวันไหนเธออารมณ์ดีเธอเหยียบไปที่ไหนเนี่ยที่นั่นก็จะอุดมสมบูรณ์มีพืชพันธุ์เติบโตแต่ถ้าหากว่าอารมณ์ร้ายเมื่อไหร่ที่นั่นก็จะแล้งไปอีก หนึ่งพัน ปีเลยครับความสามารถในการรักษาของเธอเนี่ยก็สูงไม่แพ้กันครับถ้าหากว่าร่างกายของเธอมีบาดแผลเนี่ยก็สามารถรักษาได้ทันทีหรือแม้กระทั่งเซลล์ที่แตกตัวออกไปก็สามารถสร้างตัวเองขึ้นมาได้นั่นทำให้เธอถูกเรียกว่าม้าอมตะแต่ในศึกอากาเชียเนี่ยเธอก็ถูกอากาเชียเนี่ยตีจนหัวแบะครับแม้ว่าจะไม่ตายก็บาดเจ็บสาหัสหนักทำให้เธอเนี่ยฟื้นสภาพได้ยากจนกระทั่งได้รับการรักษาจากเซนเตอร์ที่ไหลออกมาจากโลกเพื่อรักษาทุกสิ่งในบริเวณนั้น